จ่าคิง พานักศึกษาสาวร้องกองปราบ โดนนักศึกษาชายพี่รหัสมอดังย่านฝั่งธน ชวนไปห้องพักก่อนมอมเหล้าและอนาจาร วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายธรรมนันท์แตงทิม หรือจ่าคิงสะพานใหม่ พานางสาวเอ นามสมมติ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังย่านฝั่งธน เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม หลังถูกพี่รหัสวัย ยี่สิบสาม ปี ลวนลามพร้อมข่มขู่นางสาวเอเปิดเผยว่าตนรู้จักกับรุ่นพี่คนดังกล่าวเพราะเป็นพี่รหัสของตน โดยที่ผ่านมาตนมีการไปดื่มสังสรรค์กับฝ่ายชายมาแล้วสองครั้ง แต่ในทุกครั้งมีคนไปด้วยหลายคน โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ฝ่ายชายได้ชวนตนไปดื่มสังสรรค์กันสองต่อสองที่ร้านเหล้า เมื่อไปถึงพบว่าโต๊ะเต็มจึงชวนกันไปต่อที่ห้องของฝ่ายชายตนมีความเชื่อใจเนื่องจากทางฝ่ายชายมีการกล่าวอ้างว่ามีการไปดื่มกันหลายคนตนจึงตามไป แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามีเพียงแค่ตนกับฝ่ายชายสองคนเท่านั้น เมื่อตนได้เริ่มดื่มกัน ฝ่ายชายเป็นคนชงเหล้าให้ตนดื่มเหมือนพยายามที่จะมอมเหล้าตน โดยระหว่างที่ตนได้ดื่มเหล้ากับฝ่ายชายนั้น ตนรู้สึกหนาวจึงนำผ้าห่มลงมาห่มแต่ฝ่ายชายได้บอกว่าหนาวเหมือนกันจึงขอแบ่งผ้าห่มด้วย ตนจึงยอมให้ห่มด้วย นอกจากนี้ยังมีการบอกให้ตนไปนั่งตักของฝ่ายชายด้วยอาการมึนเมาจากฤทธิ์เหล้า ตนจึงทำตาม หลังจากนั้นฝ่ายชายเริ่มมีการกอดพร้อมขอจับหน้าอก ตนมีการปฏิเสธและหนีเข้าห้องน้ำ และมีการโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เมื่อตนอยากกลับทางฝ่ายชายก็พยายามไม่ให้ตนกลับ และชักชวนให้ตนนอนที่ห้องของฝ่ายชาย แต่สุดท้ายมีการเจรจาจนฝ่ายชายยอมไปส่งตนกลับหอ ต่อมาตนได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ราชบูรณะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกตัวฝ่ายชายให้มารับทราบข้อกล่าวหา แต่ฝ่ายชายกลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พร้อมกับข่มขู่ว่าจะแจ้งความกลับในข้อหาหมิ่นประมาท เนื่องจากตนได้มีการโพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมหาผู้เสียหายเพิ่ม และในวันที่ตนได้แจ้งความก็มีอาจารย์ในสาขาท่านหนึ่งโทรมาหาตนให้ยอมความจึงทำให้ตนต้องยอมความ ตนไม่กล้าสู้เพราะไม่รู้เรื่องกฎหมาย นางสาวเอกล่าวเพิ่มเติมว่า ตนพบว่าอาจารย์ในสาขาคนดังกล่าวที่โทรให้ตนยอมความนั้น มีความสนิทสนมกับฝ่ายชาย เนื่องจากมีการทำงานร่วมกัน และเป็นคนคอยช่วยเหลือฝ่ายชายอยู่ ทั้งรถและที่พักของฝ่ายชายเป็นของอาจารย์คนดังกล่าวทั้งหมด โดยก่อนหน้านี้ทางอาจารย์ได้กล่าวกับตนว่า เคยเตือนฝ่ายชายมาโดยตลอดว่าอย่าทำพฤติกรรมเช่นนี้ แต่ฝ่ายชายก็ทำเช่นเดิม นอกจากนี้ทางอาจารย์ยังได้กล่าวกับตนว่าไม่ควรไปแต่แรก และเป็นผู้หญิงไม่ควรจะไปกินเหล้าสองต่อสองกับผู้ชาย นางสาวเอกล่าวอีกว่า ตนทราบมาว่าฝ่ายชายมีการพูดคุยกับเพื่อน ว่าหากฝ่ายชายถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย จะไปทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย ขณะนี้ตนได้มีการดำเนินการแจ้งกับทางคณะไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางรองคณบดีได้ทำการสอบสวนอยู่ ตนได้พกหลักฐานมาด้วย แต่ไม่มั่นใจว่าหลักฐานจะสามารถเอาผิดฝ่ายชายได้หรือไม่นางสาวเอกล่าวว่า ตนทราบมาว่ามีผู้เสียหายถูกฝ่ายชายข่มขืนประมาณสามราย และถูกลวนลามรวมตนแล้วด้วยทั้งหมดเก้าราย มีผู้เสียหายแจ้งความแล้วสามราย แต่ที่เหลือไม่กล้ามาดำเนินคดีเพราะอับอาย นอกจากนี้ตนยังทราบว่า ขณะที่ฝ่ายชายได้มีการไปฝึกสอนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง ก็มีการลวนลามเด็กนักศึกษาอีกด้วยทั้งนี้ตนยังทราบอีกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว ฝ่ายชายมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายแฟนเก่าร่วมด้วย ขณะที่จ่าคิงกล่าวว่า ตนจะพาผู้เสียหายเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม เพื่อทำการลงบันทึกประจำวัน และสอบปากคำชี้แนวทางให้ผู้เสียหายว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรภายหลังเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงทิพย์สุดาวงศ์ฤกษ์งาม รองสารวัตรสอบสวน กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการปราบปราม ได้ประสานให้นางสาวสมหญิง นักศึกษาปีสี่ ม.ดังย่านฝั่งธน ผู้เสียหายเดินทางไปพบผู้กำกับสน.ราชบูรณะ เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน เพื่อดำเนินคดีต่อไป และแนะนำให้จ่าคิงประสานผู้บริหารมหาวิทยาลัยดังกล่าว ในเรื่องตรวจสอบพฤติกรรมพี่รหัสนักศึกษาชายรุ่นพี่รายนี้ต่อไป